นิทานเรื่อง ฮิปโปปัง ตัวฉันไม่เหมือนใคร ฮิปโปปังเดินเล่นในป่ามองเพื่อนๆด้วยสายตาเศร้า นกโน้ตร้องเพลงเสียงใสกระต่ายวิ่งเร็วเหมือนสายลม หมีตัวโตแบกของได้เก่งส่วนเต่าวาดภาพได้งดงาม ฮิปโปปังถอนหายใจ เราทำอะไรได้เหมือนเพื่อนบ้างนะ เขาลองร้องเพลงแต่เสียงต่ำมากจนผีเสื้อตกใจ ลองวาดภาพแต่ดินสอก็หักกลางคัน พอลองวิ่งก็สะดุดขาเองล้มโครม เรานี่ช่างไม่มีอะไรพิเศษเลย เขาคิดอย่างหดหู่ แล้วเดินหลบเข้าไปในเงาไม้ใหญ่ อย่างเงียบๆ หัวใจของเขาหนักอึ้งยิ่งกว่าก้อนหินริมลำธาร ในมุมเงียบของป่าฮิปโปปังเจอต้นไม้ใหญ่สีเขียวเข้ม เสียงเบาๆดังขึ้นจากกิ่งไม้ เจ้าเล็กทำไมดูเศร้าจัง ฮิปโปปังตกใจ ใครพูดน่า เราคือต้นไม้เก่าแก่ในป่าเราเห็นเธอมานานแล้ว ฮิปโปปังบ่นให้ฟังเรื่องที่เขาไม่เก่งอะไรเลย ต้นไม้หัวเราะเบาๆ ถ้าเธอมองแต่สิ่งที่เธอไม่มีเธอจะมองไม่เห็นสิ่งที่เธอมีเลยนะ แต่เราทำไม่ได้แบบเพื่อนๆสักอย่าง ฮิปโปปังว่า ลองใช้ตาใจมองตัวเองสิต้นไม้กระซิบ แล้วใบไม้ปลิวร่วงลงมาหนึ่งใบตกลงบนหัวฮิปโปปังเบาๆ บางสิ่งไม่ต้องเหมือนใครถึงจะมีค่าที่สุด วันต่อมาฮิปโปปังลองเดินสังเกตสิ่งรอบตัว เขาไม่รีบไม่เปรียบเทียบแต่ลองดูว่าตัวเองชอบอะไร เขาหยุดมองแมลงน้อยที่ซ่อนอยู่ใต้ใบไม้ หยุดดมดอกไม้ที่คนอื่นไม่เคยมอง หยิบก้อนหินแปลกๆแล้วเก็บใส่กระเป๋า เมื่อเพื่อนวิ่งแข่งฮิปโปปังนั่งเรียงหินเป็นรูปหัวใจ เขาไม่ร้องเพลงแต่ฮัมเสียงต่ำจนเต่าหลับสบาย เขาไม่วิ่งเร็วแต่ช่วยเพื่อนเก็บของตกกระจาย สิ่งเล็กๆที่เขาทำเริ่มมีรอยยิ้มตอบกลับ เขาเริ่มรู้สึกว่า เราเองก็มีอะไรดีเหมือนกันนะ ฮิปโปปังเริ่มเดินอย่างมั่นใจขึ้นในแต่ละวัน เขาไม่พยายามร้องเพลงให้เสียงเหมือนนกอีกแล้ว แต่ฮัมทำนองของตัวเองให้เพื่อนเพื่อนเต้นตาม เขาไม่วาดเหมือนเต่า แต่เขาเรียงหินสร้างภาพสวยงาม หมีชมว่านายเก็บของได้เร็วมากเลย กระต่ายบอก นายใจเย็นดีจังตอนเราร้องไห้ เขาเริ่มหัวเราะมากขึ้นไม่กลัวจะไม่เหมือนใคร ทุกคนเริ่มรอเขาเวลามีงานที่ต้องใช้หัวใจอ่อนโยน นี่แหละตัวฉัน ฮิปโปปังพูดกับกระจกน้ำใส และรอยยิ้มของเขาก็สะท้อนกลับมาสวยงามที่สุด วันหนึ่งที่โรงเรียนป่าครูให้เด็กทุกคนโชว์สิ่งที่ตัวเองภูมิใจ นกโน้ตร้องเพลงเต่าวาดภาพหมีแสดงพลัง ฮิปโปปังวางภาพหินเรียงและกล่องเล็กที่เต็มด้วยดอกไม้แปลก เขายืนขึ้นและพูดเบาๆว่านี่คือตัวฉัน ฉันชอบสิ่งที่เล็กๆแต่ทำให้ใจใหญ่ขึ้น เพื่อนๆล้อมวงดูกล่องเล็กๆนั้นมีเรื่องราวมากมาย มีแมลงดอกไม้หินน่ารักและรอยยิ้มจากวันเก่า ครูยิ้มและพูดว่า เราทุกคนต่างพิเศษในแบบของเรา ฮิปโปปังยิ้มเต็มหัวใจ เขาไม่อยากเป็นใครอีกแล้ว เพราะวันนี้เขารักในสิ่งที่ตัวเองเป็นอย่างแท้จริง